สวัสดีครับพบกับผมนายก้าวแอนเกมวันนี้ผมก็จะมา รีวิว การรีวิวสูตรโกง XP นะครับ ก็ เป็นฮะให้ดังกว่านี้เลยเหรอ ก็เป็นสูตรที่แบบ โกง XP มากๆครับ ที่ผมเห็น XP อย่างนี้ผมคือแบบ ผมฆ่าตัวตายอะเพราะว่า เพราะว่าแบบ คลิปตามคลิปก็เก็บคลิปเก่ามันมันเสียก็เลยต้องฆ่าตัวตายก็ตามกันเลยครับ มาวิธีแรกก็คือกด enter แล้วก็ แล้ว x p ครับ แล้วก็ สองล้านเลยอ่ะ มา เฮ้ย อีกแล้ว เออ นี่ได้แล้วครับ ก็กดรวบเลยอ้าว เอาเต็มแล้ว ก็ XP จะเต็มประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากก็สูตรแค่นี้นะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วก็จากกันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย